สวัสดีครับ วันนี้เพจเจริญกรุงของเราก็จะพาทุกท่านนะครับมาไหว้พระแล้วก็ไหว้ศาลเจ้าในเยาวราชของเรานะครับ ที่แรกนะครับก็คือวัดบำเพ็ญจีนพรตหรือวัดย่งฮกยี่ที่หลายๆท่านเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามไม่มากก็น้อยครับสำหรับวัดแห่งนี้มีประวัติมายาวนานตั้งแต่ช่วงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์แต่ดั้งเดิมของวัดนี้นะครับเคยเป็นศาลของพระอโลกิเตศวรหรือพระโพธิสัตว์กวนอิมมาก่อน เราได้ค้นพบว่าที่นี่มีป้ายของศาลแห่งนี้ตั้งแต่สมัยราชสกวงสูงสมัยราชวงศ์ฉีและที่สำคัญวัดแห่งนี้นะครับก็มีประติมากรรมงานผกซาที่ถือว่าหาชมได้ยากอยู่ที่วัดแห่งนี้อีกด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับ วัดแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่โรงอุโบสถชั้นล่างอย่างเดียวเท่านั้น แต่ละชั้นต่างๆ ก็จะมีวิหารของพระโพธิสัตว์ แล้วก็วิหารบุรพาจารย์อยู่ในแต่ละชั้นต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับเป็นโรงวิหารหลักจะประดิษฐานพระพุทธเจ้า สาม พระองค์ และรูปปั้น สิบแปด อรหันต์ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นงานผกษานำเข้ามาจากเมืองจีนครับ ชั้นที่สองเป็นที่ประดิษฐานของป้ายบรรพชน แน่นอนว่าคนไทยเชื้อสายจีนให้ความสำคัญกับบรรพบุรุษ ชั้นที่สามนะครับ เป็นวิหารประดิษฐานเทพเจ้าต่างๆ ที่คนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนรู้จักและนับถือ ชั้นที่สี่ครับ เป็นวิหารพระกษิติครรภ์และวิหารบุรพาจารย์ พระกษิติครรภ์ที่นี่เป็นแบบปางห้อยพระบาท นับว่าหาชมได้ยากทีเดียว และชั้นที่ห้าชั้นสุดท้ายนี้ เป็นวิหารพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวิหารพระอโลกิเตศวร นอกจากนี้ในวิหารของพระอโลกิเตศวรยังประดิษฐานเทพเหวินชางหรือเทพแห่งการศึกษาอีกด้วย ซึ่งเหมาะแก่ใครหลายๆคนนะครับที่จะเข้ามามูหรือขอพรในเรื่องด้านการศึกษาณวัดแห่งนี้ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องศิลปวัฒนธรรม รวมถึงเรื่องจีนศึกษานะครับ สามารถติดตามได้ที่เพจเจริญกรุงกับผมธีรพรศรีสุข การเดินทางเหมือนลี้ เริ่มต้นที่ก้าวแรกเชียนี่จะชิงชื่อบีจูเชียแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ 再见。